ดูค่ะผู้ชมค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาค่ะ วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ สามารถปักหมุดมาได้นะคะ มาไหว้พระแล้วก็อยู่ข้างๆค่ะ ข้างๆตรงนี้ด้านนู้นจะเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตลาดนัดต้นไม้ค่ะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะ ท่านใดที่แวะมาที่นี่แล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุน ไม้จากสวนต่างๆ ที่นำไม้มาวางจำหน่ายที่นี่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนร้านนี้ค่ะจำหน่ายบอนสี อุ้ยตรงเนี้ย <laughs> อันนี้เป็นดงเลย อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
อ๋อของดารุณค่ะ
หงดารุณนะคะ อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
เอ่อสามต้นร้อยค่ะพี่
สามต้นหนึ่งร้อยบาท ไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้ทองสยามค่ะพี่
เปิดราคากระถางละ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ ทุกต้นเลย
อุ้ยทองสยามตอนนี้หนึ่งร้อยบาทเหรอ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ทองสยามค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาท แล้วตรงนี้ล่ะคะ
อันนี้เอ่อสีเบญจรงค์ค่ะ
สีเบญจรงค์ราคา
ไม้ขาวๆ เอ่อสามต้นร้อยเหมือนกันค่ะพี่
สามต้นหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกัน อันนี้ใช่พญามุจลินไหม
อืมอันใช่ค่ะ
ก็ราคาเดียวกันสะ
เอ่อกระถางละห้าสิบบาท
อ๋อพญามุจลินนี่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ แล้วกิติมาศล่ะคะ
ที่แม่จิตติดามีต้นละห้าสิบบาทพี่
ต้นละห้าสิบบาท อันนี้คือจำหน่ายไปแล้วนะ
ค่ะมีอันนี้บัลลังก์ทอง
อันนี้จำหน่ายไปแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อ คือตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ลูกค้ายกไปเขาชื่ออะไรคะ
บัลลังก์ทองค่ะพี่
บัลลังก์ทอง อันนี้เราเปิดราคากระถางละเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท โอ้ยโดนเหมาไปเยอะเหมือนกันนะบัลลังก์ทอง
ค่ะ ยี่สิบกว่าต้นแล้ว
แล้วหลวงพ่อพูนล่ะคะ
หลวงพ่อคูณกระถางห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันแตงโมล่ะคะ
ค่ะ สามต้นร้อยค่ะพี่
แตงโมสามต้นร้อย เราจะเข้ามาบุกเข้ามาชมกิติมาศ
<laughs>
เอาใหม่ราคาเท่าไหร่นะ
เอ่อต้นละห้าสิบบาทค่ะ
ต้นละห้าสิบบาทค่ะ กิติมาศเจจิราค่ะ ผู้ชมค่ะตอนนี้ ราคากระถางสี่นิ้วอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ โอ้ยในสวนมีอีกไหมเนี่ย
มีค่ะกำลังขายเยอะเลย
ส่งออนไลน์ไหม
ใช่ ส่งได้ค่ะ
ส่งออนไลน์ได้นะราคาที่เราบอกไปยังไม่รวม
ติดต่อได้เลย
ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ
ค่าส่ง
ผู้ชมค่ะสามารถโทรสอบถามได้ พี่ขอเบอร์ด้วยค่ะ
ค่ะศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกแปดเก้า
ศูนย์หกแปดเก้า
สามสี่หนึ่งค่ะ
สามสี่หนึ่ง ค่ะ ผู้ชมค่ะท่านใดตามเก็บไม้อยู่ค่ะ โทรสอบถามมาได้
ส่วนน้องขวัญหลังราชภัฏเทพสตรีลพบุรีค่ะ
อืมน้องขวัญราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรีนะคะ ผู้ชมค่ะตามกันค่ะเนี่ยดูสิไม้ไม้แรมปีหกหกนะเนี่ย ตอนนี้ราคาเหลือต้นละหนึ่งร้อยบาทนี่นะ ว้าว สวยงามค่ะ สวยงาม อันนี้นะเก็บเป็นแม่พันธุ์พี่ว่าเขาจะต้องเขาจะต้องอ่าให้ลูกสวย
สวย
ใช่ไหมทำแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำจำนวนแล้ว
โอ้โห ค่ะ ทองสยามค่ะ แล้วตรงนี้ร้านนี้ก็ก็พี่เจอที่ลพบุรีเช่นเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วดาราอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย สองร้อยบาทไซส์แม่พันธุ์เลยนะ มีโวเคโนมีดารานพรัตน์ค่ะผู้ชมค่ะอุ้ยมีไม้หลากหลายมากเลยเอ่ยชื่อไม่หวาดไม่ไหวมาในล้อมเพชรก็มี อันนี้คืออะไรคะเนี่ยมีดอกเลยเนี่ย นี่ยกไปทำผสมได้เลยนะ ว้าว ลูกไม้นะคะต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบบาท แล้วหลวงพ่อพูนต้นนี้ล่ะคะ สามร้อยบาทไซส์แม่พันธุ์โอ้โห อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ดูราคาไม้ค่ะผู้ชมคะ ร้านนี้ก็จำหน่ายประจำอยู่ที่สวนสัตว์ลพบุรีไหมคะ จำหน่ายประจำอยู่ทุกวันอาทิตย์นะ ถ้าท่านใดพลาดจากงานนี้ ร้านนี้ไม่ส่งออนไลน์เนาะ ส่งไหมคะ ส่งเหมือนกันนะ ส่งเหมือนกันค่ะ ตรงนี้มีมีหลากหลายชนิดเลย อันนี้กระถางเท่าไหร่คะนี่ ยี่สิบบาท ไม้ด่างสวยๆอ่ะ โอ้ยพี่เสียดายไม้จังเลยอ่ะ เนาะถ้าพี่มีเงินเนี่ยพี่จะเก็บให้หมดเลย
เราก็ต้องปล่อยว่าเราก็มีไม่ใช่เรามีแล้วก็เก็บไม้ที่เราชอบแล้วเก็บ
เนาะต้นละยี่สิบบาทค่ะผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะ สอบถามมาได้เลยค่ะ เนี่ยเหมือนกันไหมยี่สิบบาทเหมือนกัน ตรงนี้ล่ะ
ห้ากระถางเนี่ยแถวเนี้ยค่ะ
ว้าว ต้นละยี่สิบบาทนะ ดูกันเองนะคะ ว่ามีไม้อะไรบ้าง บอกไม่ <laughs> บอกไม่หมดและสวยๆไม้ด่างๆสวยๆต้นละยี่สิบบาทค่ะ เนี่ย ต้นละยี่สิบบาท โอ้โหห้ากระถางหนึ่งร้อยบาท ต้นละยี่สิบบาทค่ะผู้ชมค่ะต้นละยี่สิบบาท ไม้มีหลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์หลากหลายอย่างต้นละยี่สิบบาท อันอันนี้เขาชื่ออะไรคะเนี่ย นี่นี่เนี่ยเขาชื่ออะไรคะเนี่ย
พี่ก๊อฟอันนี้อะไรนะ
อ๋อนี่ทรัพย์คุณผล ต้นละยี่สิบบาทค่ะ อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว และนี่ล่ะคะต้นสวยๆเนี่ยเขาชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้นางลาก
อันนี้หลังละ อันนี้อันนี้อันนี้อ่าพญาดำรง
เราพยายาม
อันนี้พญาดำรงราชานุภาพ
ร้อยเดียวค่ะ
แล้วต้นเนี้ยไม่ข้องใจต้นเนี้ยชื่ออะไรคะ
เป็นลูกไม้ค่ะ
ตรงนี้คือหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือต้นละยี่สิบบาท โอเค ฝากเบอร์ไว้ให้ด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสองแปด ค่ะผู้ชมค่ะ โทรสอบถามกันนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ลพบุรีก็สามารถตามไปอุดหนุนได้ที่ตลาดนัดต้นไม้สวนสัตว์ลพบุรีค่ะ ทุกวันอาทิตย์เนาะ ทุกวันอาทิตย์ โอเค ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บอนสีค่ะ ร้านนี้จำหน่ายบอนสี แล้วก็จะมีโป๊ยเซียน แล้วก็มีอาโกนิมา แล้วก็จะมีชวนชม ชวนชมอย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะนี่หนึ่งร้อยบาท ว้าว อุ้ยสีสวยจังเลยเนี่ย
แนะนำหน่อยมาแนะนำหน่อย
สีสวยจังเลยค่ะดูค่ะ อันนี้เป็นแฟนซีเลยนะคะเนี่ยเป็นดอกลายๆนะคะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็อโคนิมาก็จะมีห้าสิบบาท แล้วก็แล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ร้านนี้ปกติแล้ววางจำหน่ายประจำที่นี่ไหมคะ วัดม่วงนี่นะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะ คือมาที่นี่เจอกันเลยนะคะ เจอกันเลยนะคะ ร้านนี้วางประจำที่นี่ค่ะผู้ชมค่ะ มีไม้หลายชนิดค่ะ มีโป๊ยเซียน มีอาโกนิมา แล้วก็มีชวนชมค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท แล้วก็ถึงหนึ่งร้อยบาท แล้วก็บอนสีก็เช่นเดียวกันค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท สี่สิบบาท ว้าว ดูค่ะดู ราคาไม้ตัวนี้น่าเก็บมากเลยนะคะ น่าเก็บมากเลยค่ะ มากันค่ะ ปักหมุดมาวัด มาวัดม่วงค่ะ แล้วก็ แล้วก็เดินมาด้านข้างนะคะ จะมีตลาดต้นไม้ พ่อค้าแม่ค้านำบอนสีไม้ด่างมาวางจำหน่ายที่นี่ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เราไม่ทิ้งเบอร์นะคะ ร้านนี้เพราะว่าวางจำหน่ายที่นี่ค่ะ และอีกอย่างก็ไม่ส่งออนไลน์เนาะ อืม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าแพ็คมันแพง แพงกว่าบอนสีอีกค่ะ ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ ร้านนี้ค่ะ อาจารย์ท่านก็จะจำหน่ายไม้เก่า ไม้เก่าไม้โบราณเยอะนะคะผู้ชมค่ะ
ส่งส่งส่งออนไลน์ค่ะ
อ๋อ ร้านนี้ส่งออนไลน์
เขาลูกค้าเยอะ
ร้านนี้
พระเจ้าเสือครับ
อืม พระเจ้าเสือ
พระเจ้าเสือมีรัก
พระเจ้าเสือ พญาเสวก ตะฉัตร
เจ้าเสือ
พระเจ้าเสือ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาททุกต้นนะคะ
ครับ
พญาเสวกพระเจ้าเสือนะคะ อ่า ราคาแปดสิบบาททุกต้น แล้วใบกลมนี่ชื่ออะไรคะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ใบกลมสิ สีแป๊ดๆนี่เขาชื่ออะไรคะ
เดี๋ยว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  เมืองสยามแผง
เมืองสยามแผงเปิดราคาเท่ากันไหมคะ
เท่ากันเท่ากันเขียวเขียว เขียวปกติเขาจะเป็นอย่างนี้เออปกติ อยู่ๆกลายเป็นเขียวไปนั่นน่ะ
อ๋อ เขาจะมีสองหน้านะคะ หน้าเขียวแบบนี้ แล้วก็หน้าแดงชมพูแบบนี้นะคะ
อ่า อ่า
ราคาแปดสิบบาทนะคะ
ครับ
ร้านนี้ส่งออนไลน์นะคะ อันนี้คือ
เอาเลยสิ
อันนี้ อันนี้
จับบางระจันอ่ะ
ตับอ่านายทองเหม็นไหมคะ นาย
นายโชตินายโชติ
นายนายโชตินะคะ ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาท แล้วขุนไกรต้นนี้ล่ะคะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาท แล้วอันนี้คือเทพเทวฤทธิ์
เทเวศนฤมิต
เทเวศนฤมิตราคาเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท อันนี้คือฮกหลงขาวไหมคะ
อมฤต อะไรนะอมฤตเทพอมฤตเออ
เทพอมฤตราคาเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทเช่นเดียวกัน แล้วต้นใหญ่ๆนี่คืออะไรคะอาจารย์
ต้นใหญ่นี้เอามาหาชื่อเป็นลูกไม้ จะเอามาประกวดพอมาดูใบแล้วเอาใบใบหายไปแล้ว
อ๋อนี่ยังเป็นลูกไม้อยู่ เปิดราคาจำหน่ายไหมคะ
ค่ะ ไม่เปิดค่ะตอนนี้จะเอามาประกวด
ไม่เปิดนะคะ แล้วตรงนี้ล่ะคะ
อันนี้องค์หญิงทอฝันค่ะ
องค์หญิงทอฝันราคา
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท แล้วมาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ อู้ดูค่ะ
นี่คือหัวใจอยู่นี่
พญาเสวกนี่เยอะเลย สีเหลืองชื่ออะไรคะ
รอเก้าครับ
รอเก้าอ๋อ
ครับ
สีเหลืองนี่เป็น เป็นไม้มีชื่อแล้วนะคะ ชื่อรอเก้านะคะ
รับมาจากชลบุรีเนี่ยของป้าอะไรนะป้านะ
ราคา ป้าน้อยปะคะอ๋อ
ป้าน้อยใช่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 
ของป้าน้อย ของป้าน้อย
ให้เครดิตป้าน้อยหน่อยเนี่ย
ราคาเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ไม่ขายเอามาโชว์
อันนี้มาโชว์นะคะรอเก้า
ของรัก ของรักของรัก
แล้วก็ หลวงพ่อพูนล่ะคะ
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาท ต้นนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือลูกไม้ครับ
ลูกไม้เปิดราคาไหมคะ
ไม่เปิดเอามาโชว์ฐานนี้ทั้งชาติเลย
อ๋อ ถาดนี้ไม่จำหน่าย
คือหัวใจนี่หัวใจอยู่นี่รอเก้า
ค่ะ ค่ะ เป็นไฮไลท์ของสวนของสวนนี้ของร้านนี้เลยนะคะ
เป็นสี่ต้นเอง
รอเก้า ไม้ที่เราบอกราคาไปค่ะ ที่บอกชื่อบอกราคาไปร้านนี้ ส่งออนไลน์ค่ะ อาจารย์ขาฝากเบอร์ให้หนูด้วยค่ะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองหกสาม
สองหกสาม
หกสามเก้าสาม
หกสามเก้าสาม ค่ะ
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจไม้ ท่านใดที่ตามเก็บไม้เก่าอยู่นะคะ พญาเสวตฉัตรพระเจ้าเสือค่ะ
เจ้าเสือ
ราคากระถางละ แปดสิบบาทค่ะ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ส่วนร้านนี้ค่ะผู้ชมค่ะจะจำหน่ายโอ้ยมีพริกด้วยผักสวนครัว แล้วก็มีไม้ดอก แล้วก็มีมีกุหลาบ มีดาวเรืองค่ะ แล้วก็มีกล้วยไม้ค่ะ ร้านนี้ ร้านนี้จำหน่ายที่นี่ประจำไหมคะ จำหน่ายที่นี่ประจำนะคะ ก็คือร้านนี้ค่ะผู้ชมค่ะถ้าท่านใดมาท่านใดมาวัดม่วงนะคะ ก็จะเจอร้านนี้ค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะจำหน่ายจำหน่ายไม้ดอก แล้วก็มีมีผักสวนครัวด้วยค่ะ มีแครมีมะละกอ มีพริกค่ะ นี่ค่ะ ว้าว แล้วก็มีคุณนายตื่นสาย มีดอกดาวเรือง มีหงอนไก่ มีมะลิ อุ้ยมีไม้หลายชนิด มีชวนชมด้วย แล้วก็กล้วยไม้สวยๆค่ะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันค่ะ วัดม่วงนะคะ เป็นตลาดต้นไม้ดูสิ ดูด้านนู้นสิ ว้าว สวยงามค่ะ สวยงาม แวะมากันค่ะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นแคคตัส ร้านแคคตัสนี่จำหน่ายประจำที่นี่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อุ้ยใครชอบแคคตัสค่ะ สามารถแวะมาเลือกชมกันได้นะ มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกซื้อ อันนี้อันนี้อุ้ยสวยจังเลย อันนี้เขามีชื่อว่าอะไรคะ
อันนั้นชื่อหมวกสังฆราชค่ะ
หมวกสังฆราช อ๋อจริงด้วย อุ้ยรูปทรงเขาเหมือนหมวกสังฆราชจริง ๆ ด้วย อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท ดูค่ะ นี่ออกดอกแล้วดอกเบ้อเริ่มเลยอ่ะ จุดเด่นของแคคตัสเลยนะคะ ดอกเขาจะสวยจะใหญ่เนาะ บางสายพันธุ์ดอกใหญ่มากเลยนะคะ ดูค่ะดูเนี่ย โอ้ยใครชอบแคคตัสมาเลือกซื้อกันได้นะคะ วางจำหน่ายที่นี่ประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะ วัดม่วงค่ะ วัดม่วง มาไหว้พระกันดูสิ
ค่ะเริ่มแต่สิบบาทเลยค่ะ
อันนี้แปดสิบบาท
สิบบาท
นี่สิบบาท
ค่ะ กระถางละสิบบาท
โอ้โหนี่ไง นี่ไงดูราคาค่ะ ตรงนี้สิบบาท อุ้ยมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ มาเลือกกันเลยเนาะ มาเลือกกันเลย ตรงนี้อ่าสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีหลายราคาให้เลือก แล้วก็ราคาราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทก็มีค่ะผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ แวะมากันค่ะ แคคตัสสวยๆ ขอบคุณแม่ค้านะคะ ขอบคุณค่ะค่ะ ส่วนร้านนี้ก็จำหน่ายไม้ดอกเช่นเดียวกันค่ะ ร้านนี้ก็จำหน่ายไม้ดอก ร้านนี้ก็ตั้งประจำที่นี่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เราเป็นเพื่อนในเฟซกันด้วยเนาะอืมร้านนี้ก็มีไม้อยู่หลายสายพันธุ์หลายชนิดเช่นเดียวกันค่ะ มีอาโกนิมา มีหงอนไก่ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย สีชมพูสีม่วงเนี่ย
แพงพวยค่ะ
แพงพวยเหรอ
ค่ะยี่สิบบาท
ว้าว สมัยก่อนนี่แพงพวยนี่เขามีแค่สีเดียวเองนะ
มีจะเป็นสีแบบสีชมพูนั่นสีเดียว
เอ อ แล้วปัจจุบันเนี้ยแบบการพัฒนาเนาะ
พัฒนาพันธุ์ให้มันมีหลากหลาย
พัฒนาสายพันธุ์ออกมาหลากหลายสีมากเลยค่ะ แพงพวยกระถางละยี่สิบบาท
ใช่
โอ้โห แล้วดูค่ะ รับเงินรับทองห้าสิบบาท
สีเข้มๆเลย
อืม อัญมณีสามสีร้อยยี่สิบบาท เนี่ย มีอาโกนิมาเยอะเลยนะ และและนี่ล่ะคะดอกอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นพุทธค่ะพุทธ
พุธอ๋อ แล้วหอมมากเลยเนาะ
หอมค่ะ ดอกหอม
หอม ดอกหอมมากเลยอะ แล้วก็อันนี้คือเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีนะคะ หรือว่าเพชรเจ็ดสีหรือว่าโพเจ็ดสีชิ้นนี้
โพเจ็ดสี โพเจ็ดสีโพเจ็ดสี
โพเจ็ดสี อืม มีไม้ดูค่ะ ไม้ดอก ไม้ประดับ มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะเนี่ย แวะมาอุดหนุนกันบางบางประจำที่นี่ก็คือเสาร์อาทิตย์เลย
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เลยนะคะ
ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ประจำอยู่ที่นี่เลย
ประจำอยู่ที่นี่เลย
ผู้ชมค่ะแวะมาอุดหนุนกันนะคะ มาไหว้พระแล้วก็อย่าลืมแวะมาตลาดนัดต้นไม้ตรงนี้มีทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ